สบายดีทุกคนกราฟสบายดีและสวัสดีเบิร์ดสู่ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสาวลาวอุดมใส่เนาะทุกคนตอนนี้สาวไรกะจะมาอัปเดทเ,เ,เหตุการณ์ที่ว่าเกิดจากแผ่นดินไหวเนาะทุกคนตอนนี้กะสาวไรกะอยู่สถานที่มองตึกถล่มแถวส่วนจตุจักรเนาะทุกคนตอนนี้กับบรรยากาศชดๆดฮอนฮอนเลยทุกคนนี้ ประมาณนี้เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ทางนักข่าวนะทุกคนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางตำรวจตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อาชญากรภัยนะทุกคนเขาก็จะอยู่ฝั่งนี้เนาะอีกมุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะทุกคนก็เป็นนี่ตอนหน้าตอตากาเลยก็จะเป็นตึกท่วทัศล่มไงลงมานี่นะทุกคนส่วนผู้ จ้าหน้าที่ที่ช่วยเรือกับทีขับแมคโครขับยังเข้าไปช่วยเรือเนาะซึ่งทีคือสิง่งยังตั้งตามาหน้าที่ว่ามันทับข้างในเนาะบอกได้เลยว่าตอนนี้นะภูเขาใหญ่แล้วนะทุกคนภูเขาหินปูนแล้วก็เล็กนะทุกคนบรรยากาศเนาะกาเป็นแต่ด้วยความโศกเศร้านะทุกคนนี่ ซึ่งตอนนี้เขากำลังเอารถรถแม็กโคเออเอาปูนเอาเล็กนี่ออกนักคนเดียวเขาไปทับสม้มใกล้ๆกล้กันเลยเนาะ này kể lại nha. Ở cổng Không thơm mà. Hay tuyệt vời.

तो आज मैनेजमेंट की टीम में लोग हैं उनको बुलाया गया है और बड़ी बड़ी किसी भी मशीन के जरिए बल्बे को हटाने की कोशिश की जा रही है सुबह कुछ स्पेशल डॉग्स को बुलाया गया था कि वो कम से कम सुनकर ये बता सके कि क्या कोई झूठ है नहीं और डेड बॉडी है तो कहाँ है तो उसके बारे में भी कोई पता नहीं लगा क्योंकि जो आस के इलाकों में लोग थे वो खड़े जरूर लेकिन उनकी लाशें बराबर हो गई आज भी वहाँ जगह डेढ़ ऐसे लोग हैं जिनके परिवारों के परिवार चंद जहाँ पर बाहर खड़े हैं और ตอนนี้เขาก,กำลังเอาเล็กเอาอีิ่งังออกเนะทุกคนซึ่งเม็โคเขากำลังเฮ็ดเวียกคขน,นอูบอกไปเลยว่ายุ่งยากลำบากขนาดเนาะิึงเอาเนาะค่อ,ขอนข้างแบบโอ้ตามบึ่งนี่ประมาณ2-3งวันได้เนาะเพราะว่ามันภูเขาใหญ่ขนาด जो बाहर का का काम खत्म हो चुका था और अंदर का काम चल रहा था उसी दौरान ये भूकंप आया और बिल्कुल बिल्डिंग है जो कि अपना आकार और अपना शेप ले रही थी वो भरभरा कर गिर जाती है जो सवालों के घेरे में है गनीमत ये रही कि लोग इस शिफ्ट नहीं हुए थे इसीलिए बड़ी त्राट्री रही फिर काम करने वाले लोग के पवित्र और एक बड़ी तादार से पूरा मार्चमेंट บอลบาชาเากายืนเบิงยืนสมน้ำคันเราทุกคนบรรยากาศสดๆคุณหอนเลยเนาะกับการช่วยเหลือ้างนี้เนาะ बिल्डिंग में तो और आप देखिए मैं बार बार सैंडविच का जिक्र कर रहा हूँ आप देखिए कि कैसे एक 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 से के एक ऊपर एक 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 और हमको तो बिल्डिंग में दस फीट बारह फीट तक तो छपी है बारह फीट का फासला तय करते हुए एक दूसरे से छत छप रही है बड़े-बड़े भंडार है बड़ी मशीन जिसका दिखा रहा था वो बड़ी मशीन देख रखी हुई है जेसीबी मशीन रखी हुई है उसके पास डॉग्स रखे हुए हैं การแสยงที่ว่าวันนี้ก็เป็นนักข่าวนะทุคนนักข่าวชาวประเทศเพนก็มาส่งมาอัปเดตให้พี่น้องทางประเทศเขารับรู้นะทุคนเนี่ยซึ่งบอกได้เลยว่ามีนักข่าวทางประเทศจีนประเทศอียังก็มีมุดเนาะนักข่าวมานะ

ทุกน่วยงานทุกคนที่ว่ามาเข้ามา่วยเหลือในตอนนี้เนาะมีทุกหน่วยงานเบอกได้เลยว่าโอ้ทุกทีสุดสุดเลยเจ้าหน้าที่บอกเลยบอกได้เลยว่าสุดยอดเนาะไม่เห็นความกว้าแค่ตอบ เข้าไปมาม่เขาสองคนมีสามสิบจุดต่างๆต่างๆมีต่าง

เดี๋ยเราดรางนเาะอันนี้ก็เป็นบอม,มานาเนาะกก็มากันสองคนนะาะจกไปอยู่ข้างในไม่เห็นชัดเลยนี่เข้ามา ไปไปไปบรรยากาศข้างนอกเนาะโอ้คือเขาเฮ็ดเวียกมือนี่นะตั้งแต่เมื่อวานจะได้ซองมือเต็มแล้วทุวกคนนซองวันเต็มสองวันหนึ่งขึนแล้วเนาะการที่เขามาเฮ็ดเวียกตรงนี้นะ สาวตาราตก็มาบึงเนาะมานักข่าวเนาะอบอกได้เลยว่ามีทุกชนชาติที่ว่านักข่าวด้มามองนี่นะซึ่งบอกได้เลยว่าแผ่นดินอันนี้ก็คือแบบนักสุดๆแผ่นดินไว้เกิดมาสาวไลอายุสาวซอ,องปีกับบอกเคยบอกเคยพอเหตุการณ์แบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของสาวไลละที่ว่าแผ่นดินไหเนาะละสะเพื่อหอด มองตัวเองเนาะมองตัวเองอยู่ละกัจนตึกถล่มเนาะอันนี้เ,นเป็นเหตุการณ์ที่นักที่สุดแหละต่างแต่สาไร่เกิดมานะทุกคนก็อาซีเอ่อบอเคยเห็นเนาะเหตุการณ์แบบนี้นะเพราะว่าเกิดมาบอเคยเห็นข้าวเห็นอีหยังเนาะเห็นกับปุ้นแต่บอบ,บอทันเกิดเพราะเนาะเห็นข้าวเห็นอีหยังแต่ว่าบอเคยพอกับตัวเองนะ นักข่าวลายแห้งคนนะ่ะนักข่าวซองยังมีมัดซองสามซองห้าซองเจ็ดซองแปดซองยังของเขาใช้รับใช้รถเขานะ่ะมีมัดเลยเนี่ยเขามาแถลงข่าวมีเนาะเดี๋ยวประมาณห้าโมงในสสิแบบคึกคักเพราะว่าตอนนี้มันยังแดดแหง้งเขาอยู่มองเดียวเนาะเดี๋ยวตอนห้าโมงเขาเจ้าหน้าที่กับอาจฮีดงานสะดวกแนะ่เพราะว่ามัน เย็นแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้นะฮ้อนเหี้เน็นคลิปเมื่อกี้เขาทุกคนไปย้อนกลับเบิรงเนาะว่าคลิปเมื่อกี้นะเขาเอาน้ำฮดเนาะน้ำชาดก,ก่อนแล้วเขาจึงเอารถแมคโคู่นะคือที่ลังเนาะเพราะว่ามันแดดมันฮอนอีกอย่างคนอยู่ข้างในคนที่ติดอยู่ข้างในกยนัยันเขาสิเป็นจังได้บุกคูกับบุกคูเนาะฮดมทุบทอนๆเลยเนี่ยนะ อันนี้ก็อยู่เคส่วนจัตุจักเลยแหละทุกคนนะข้างๆส่วนเนาะโอ้ก็คอให้เป็นข้างแรกแล้วก็ข้างสุดท้ายเด้ออันนี้เนาะเพราะว่ามันรุนแรงแห้งเนาะ คุณเนาะแบบลางแห้เป็นคุณที่เขาคุดคุนคุดยังเขาเล็กของเขาคุดตางคุณละอะไรล